ครับอนุโมทนาบุญนะครับกับชาวนะครับตลาด
หมอสิงห์
รามอินทรากมสองนะครับวันนี้ก็
ได้ได้ได้
หลายท่านก็นำข้าวของมาร่วมบริจาคนะครับข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม
ถูก
มาม่าปลากระป๋องนะครับหลายๆอย่าง
ถูกถูก ถูก
ครับก็จะนิมนต์หลวงพ่อเดินก่อนนะครับแล้วก็มาฉันเพลที่นี่
ถูกถูกจะไปค่ะ ใบด้านหลัง เอาเอารถเอารถรถไปสะดวกอ่ะรถแม่ดำไปสะดวกอ่ะ
หากท่านใดที่จะนะครับถวายอาหารเพลนะครับก็ที่ตรงนี้นะครับที่ตลาดกมสอง
จะวนทางไหนบอกได้เลย ถ้าถ้าถ้าแม่
นะครับตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปหา เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไงเฮียตกลงกันก่อน
ครับหลวงพ่อก็ยังโปรดญาติโยมอยู่ที่นี่